สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟซีทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิพาเพื่อนๆ มาปลูกข้าวโพด ปลูกข้าวโพดอยู่ไฮ่อยู่นาเนาะ ข้าวโพด เพิ่นเอิ้นข้าวโพดพันธุ์แคะเนาะค่ะเนาะ เนี่ย พันธุ์แคะได้มา มีเหลืองกับขาว มีสีเหลืองกับสีขาว แล้วก็มีกา ต้นกาสะตอเนาะค่ะเนาะ ปลูกลง ปลูกแล้วล่ะ กับต้นไอ้บักนาวเนาะ ปลูกไว้สองต้น ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ติดตามรับชมช่องแม่วาสนา ชาแนลนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ วิธีปลูกเนาะค่ะเนาะ